ก็โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้นะผมจะมา รีวิววงล้อสุ่มใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามา เมื่อเช้า ไม่ใช่เมื่อเช้าน่าจะเมื่อคืนนะผม ก็ผมจะมารีวิวนะครับว่า เราควรจะเก็บ quest ยังไงนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะผมเดี๋ยวผมพาไปดู quest มันก่อนนะว่า quest มันมีอะไรบ้างแล้วควรเล่นอันไหนนะผม อ่า ก็ห่างหายจาก ไอ ดี นี้ไปประมาณหนึ่งเดือนเลยนะผมที่ผมไม่ได้อัปเดตเลยนะผมจาก คลิปที่แล้วที่ผมลงนะก็น่าจะเป็นคลิปที่ เอ่อเปิดเกียร์จันทราแล้วผม ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็ เกลือนะผมเกลือยับยับนะครับแม้กระทั่งบอสมืดนะครับผมก็ได้ช่องกลางมาชิ้นเดียวเนาะ แต่ไม่เป็นไร ปลาย ปลายปีนี้แหละเดือนธันวาตู้รวม Ranger ยอดฮิตมา บอสมืดน่าจะกลับมาให้สุ่มนะผมก็ ใครที่รอเปิดก็เดี๋ยวไปรอเปิดกันรอบนู้นเนาะส่วนตัวผมก็ รอเปิดเหมือนกันเนาะ ส่วนใน เค เอส เอ็ม นี่ผมหยอดปุ๊บห้าใบมาเลยโอเค นอกเรื่องกันมาพอแล้วเดี๋ยวเราไป ดูกระดานหมุนใหม่นะผมหรือรูเล็ตนั่นเองปะ ก็หลักๆนะผมที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนเล่นนะผมอันนี้ เฉพาะป้ายเหลืองนะใครที่แบบว่าป้ายเหลืองแบบเวลเยอะแล้วแบบ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองหรือบางคนอยู่เก้าสิบห้าเนี่ยอย่างผมอะ ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองอะอยู่เก้าสิบสี่นะครับผม ก็ผมจะเล่นแค่ สอง สอง quest นี้นะผมอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะ mission ก็จะเป็นเคลียร์ stage หลักสามครั้งนะผมแล้วก็ เคลียร์ special stage สามครั้งนะผมหรือ stage พิเศษนั่นแหละสามครั้ง แล้วก็เล่น พี วี พี สามครั้งเคลียร์ stage จุติสามครั้งแล้วก็เข้าร่วม guild raid สามครั้งนะผมซึ่ง ผมจะมาบอกผมจะมาบอกนะว่า เราต้องเล่นอันไหนบ้างนะผมอย่างแรกเลยนะผมก็ เคลียร์ stage หลักสามครั้งเนี่ยถ้าใครจะเล่นนะเล่นได้นะครับผมมันเวลขึ้นมาเยอะนะผม แต่ส่วนตัวผมเองนะส่วนตัวผมผมว่า stage อันเนี้ยผมเล่นแค่วันละรอบพอนะผมผมจะไม่เล่นให้มาครบสามครั้งเนาะ แต่อันเนี้ย น่าจะง่ายสุดแล้วแล้วก็ไม่ได้เวลด้วยนะครับผมก็คือ เล่น พี วี พี สามครั้งเข้าร่วม guild raid สามครั้งนะผมอ่าเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมก็ตามมันเลยนี่นะผมก็เข้ามาตีนะผมถ้า ถ้าใครแบบว่า จะตีแบบเอาแต้มเอาอะไรเงี้ยก็ตีได้นะผมแต่ว่าถ้าเราเน้นไวก็เข้ามาตีปุ๊บแล้วก็ออกนะผมให้มาครบสามรอบ นี่นะผม แล้วก็เปลี่ยนไปเล่นนะผมเอาเพชรม่วงเนาะแบบ ทุกๆวันจันทร์เงี้ยรีแล้วก็จะได้เพชรม่วงจากตรงนี้ด้วยนะอืมเผื่อใครไม่รู้นะผม แต่ผมว่า น่าจะรู้กันหมดแหละเนาะ <laughs> อ่านี่นี่พอเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ไปดูในกระดานรูเล็ตนะว่า มันได้เอ่อภารกิจหรือเปล่าอ่านี่ได้แล้วนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมก็คือเล่น พี วี พี สามครั้งเนาะ ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมต้องบอกก่อนว่า ตั้งแต่ผมปั้นมารอบนั้นอะจนถึงตอนเนี้ย ผมไม่เคยแตะ พี วี พี เลยนะผมเพิ่งจะมาแตะ หลังๆเองแบบเพิ่งขึ้นมาอยู่เงินสามเนาะ เออแต่ว่าเงินสองเงินหนึ่งอะไรเงี้ยยังไม่ได้ไต่ไปเอาบีเนาะ ไอ ดี นี้เอ่อขอซองเกียร์ ตีสู้ได้แหละ อืมมาครับผมก็เล่นอย่างนี้ให้วนสามรอบเนาะ ถ้าถามว่าทำไมถึง ถึงผมไม่เล่นไอเคลียร์ stage หลักสามรอบใช่ไหมก็คือ ถ้าจริงๆถามว่ามันเคลียร์ได้ไหมมันเคลียร์ได้นะผมแต่ว่าผมขอไม่เคลียร์ดีกว่าเนาะขอแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไปเสี่ยงกับการที่เวลมันเลื่อนนะครับผมส่วนใครที่แบบว่า อยากจะเล่นก็เล่นได้นะผมแต่ว่าผมแนะนำให้เล่น วันที่มันไม่คูณ อี เอ็กซ์ พี เนาะอืมเวลมันจะได้น้อยนะผม ถ้าวันคูณ อี เอ็กซ์ พี ก็ เล่นแค่สองภารกิจพอนะครับก็คือตี guild raid สามครั้งแล้วก็ พี วี พี สามครั้งเนาะส่วนอันนั้นเราก็เล่นแค่ครั้งเดียวหรือ เพื่อนๆอยากจะเล่นสามครั้งก็ แล้วแต่คุณผู้ชมนะผมแต่ว่า มี เท่าที่ผมเห็นมีคนโพสต์ในกลุ่มนะมีแบบเหมือนเขาคำนวณมาให้เลยเนาะว่า ด่านไหนด่านไหนได้เวลน้อยเอออะไรประมาณเนี้ยทั้งหมดได้เวลเท่าไหร่ถ้าเราเล่นประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนเนี่ย จะตกประมาณเท่าไหร่เท่าที่ผมเห็นนะผมประมาณ สองล้าน อืมประมาณนั้น เล่นหนึ่งอาทิตย์นะ อี เอ็กซ์ พี จะตกประมาณสองล้านนะผมซึ่ง ผมบอกเลยว่าไม่เหมาะกับป้ายเหลืองอย่างยิ่งนะผมถ้าเราแบบจะเคลียร์หมดทุกอย่างเลยผมก็เลยแนะนำให้ว่า เคลียร์แค่สามอย่างพอนะก็คือเคลียร์ stage หลักสามครั้ง พี วี พี สามครั้งแล้วก็เคลียร์ guild raid สามครั้งเนาะ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากผมเราก็ ตี พี วี พี ชนะไปนะผมหรือว่า จะไปกดตีกับเพื่อนแล้วก็ออกตีกับเพื่อนแล้วก็ออกก็ได้นะผมเน้นความเร็วเนาะสำหรับใครที่ มีเวลาจำกัดหรืออะไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดประมาณนี้แหละครับมา นี่ไงขึ้นแล้วแล้วผมก็ได้ห้าสิบรูบี้เนาะ ใครที่ยังไม่เคยตี พี วี พี นะผมถ้าเกิดขึ้นเงินสามก็จะได้สี่สิบรูบี้ เงินสองก็ได้ห้าสิบเงินหนึ่งก็ได้หกสิบนะผมอืม สำหรับ ไอ ดี ปั้นใหม่เนาะ อ่าอันนี้ผม ขออนุญาตไม่รีหานะครับก็เน้นความเร็วเนาะ อ่านี่แล้วก็มาดูกระดานหมุนนะครับ อ่านี่นะผมก็ได้มาแล้วนะผมทั้งหมดสองเหรียญเนาะถามว่า สองเหรียญเนี่ยมัน พอไหมผมสำหรับผมเองนะ เนี่ยถ้าเราระหว่างที่เราหมุนกระดานอ่ะเออถ้าเราแบบได้กบดำได้กบแดงได้ตั๋วหนึ่งใบตั๋วสิบใบอย่างเงี้ยเออแบบถ้าเราได้นะก็คือ มันเหมือนเป็นผลพลอยได้มากกว่านะผมมากกว่าไอ้ตรง รางวัลสะสมตรงเนี้ยเพราะว่ารางวัลสะสมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะผมถึงจะได้กบเก้าดาวตัวนึงแต่สำหรับผม ผมน่าจะไม่เอานะครับผมเพราะว่า มันมีโอกาสที่เวลผมมันจะไปไกลนะผมก็ได้ผมก็จะแบบว่าได้เท่าไหนก็ได้เท่านั้นเนาะถ้าได้ถึงกบดำก็โอเคถ้าได้ถึงกบม่วงก็ดีนะผมเพราะว่าระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันมีถึง สามสิบห้าวันเลยนะครับก็คือน่าจะถึงต้นเดือนธันวาหน้าเลยนะครับผมอ่ะเนี่ยแล้วก็มาหมุนแล้วก็สุ่มดูนะว่า จะได้อะไรถ้าดวงดีก็ได้กบดำนะครับผม กับตั๋วสิบใบเนาะ ซึ่งในบรรดาของทั้งหมดที่ผมอยากได้คือผมอยากได้กบดำอย่างเดียวเลยนะผม ถ้าได้ตั๋วสิบใบก็ก็ก็โอเคนะผมเพราะว่า ผมรู้สึกว่าตอนนี้ <coughs> กบดำมัน หาค่อนข้างที่จะยากนะผมถ้ามันไม่มีกิจกรรมมาแจกเลยอ่ะเดือนหนึ่งเราจะได้แค่ สองตัวนะผมถ้าแบบเราไม่ได้ไปเล่นกระดานหรืออะไรนะอันนี้ขอไม่พูดถึงกระดานนะขอพูดถึงแบบ ที่เกมมันแจกเนาะก็คือ นี่ครับผมได้จากล็อกอินหนึ่งตัวนะผมแล้วก็ได้จากภารกิจอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น นี่นะผมเนี่ยเวลสามสิบคือเราจะได้แค่นี้ต่อเดือนถ้าแบบว่า เราไม่ได้หากบดำจากกระดานหรือเดือนนั้นเกมไม่มีแจกคือมันหายากพอสมควรนะครับผมอ่ะ ส่วนวิธีการหากบดำนะครับก็เหมือนหลายๆคลิปที่ผมบอกนะว่าให้เราหาจากกระดานนี้เนาะ คิดตาระดับกลางกับคิดตาระดับสูงนะผมถ้าใครดวงดีก็ สุ่มได้ก็ เก็บทรัพยากรไปสุ่มรอบต่อไปนะผม อ่า จริงๆคลิป <coughs> ไม่ใช่สิจริงๆ ไอ ดี เนี่ย ผมไม่ได้ อัปเดตลงในช่องประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะผมแต่ว่า ไอ ดี เนี่ยผมยังเล่นอยู่นะ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วที่ผมสุ่มเกียร์จันทาไปก็จะเห็นว่าเมกุมินผมอะยังไม่แม็กนะผม ซึ่งหลังจากที่ผมลงคลิปนั้นไปอะ แล้วผมไปปั้น ตลอดระยะเวลาที่ผมเล่นอะคือมันก็ไม่แม็กนะเออ ผมก็หากบดำจากเกมแจกเนี่ยแหละ แล้วก็จาก เอ่อ กระดานกบ อืม จนมันแม็กแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ กบดำผมมีเหลือทั้งหมด มีเหรียญทั้งหมด สิบหก ตัวนะผมก็ รอที่จะปั้นอควาแม็กหรือไม่ก็อาจจะไปปั้นโบนาเนาะส่วนกบม่วง ไอ ดี นี้เหลือ สิบเอ็ด ตัวผม ขอเก็บไว้เป็นตัวเลือกก่อนว่าจะปั้นบินดุหรือบอสมืดหรืออนุบิสอันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อน นะผมเก็บไว้เป็น choice เนาะ ก็ มีกิจกรรมนี้มาก็ดีอย่างหนึ่งนะครับคือป้ายเหลืองเนี่ย หาของได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วผมพวกกบพวกตั๋วอะไรเงี้ยคือมีแจกจนกว่ากิจกรรมมันจะหมดนะ อืม เนี่ยเราก็เล่นเก็บเหรียญประมาณเนี้ยถ้าใครอยากเคลียร์ stage หลักสามครั้งนะผมก็เคลียร์ได้นะผมมัน เวลมันแทบจะไม่ขยับเลยอ่ะอืมถ้าใครอยากเคลียร์นะแต่ว่าส่วนตัวผมนะ ย้ำนะว่าส่วนตัวผมผมขอข้ามในส่วนตรงนี้ไปเนาะเพื่อ save level ตัวเองนะครับผม ส่วนไอ้ special เนี่ยกับ stage จูตีเนี่ยผมข้ามไปเลยแบบ ผมไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นนะผมไอ้ stage สามครั้งแล้วก็ จูตีสามครั้งนะอันนี้คือผมไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นนะเพราะว่า เวลมันขึ้นเยอะมากๆนะครับผมให้เราเล่นแค่สามหลักเอ้ย ให้เราเล่นสามอย่างนี้เป็นหลักนะครับก็คือ พี วี พี สามครั้ง คิวเลสามครั้งแล้วก็เคลียร์ stage หลักสามครั้งเนาะ ลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะครับก็ ถ้าเมื่อกี้ใครสังเกตเห็นนะครับหรือ ใครสงสัยนะว่า ทำไมผมถึงสุ่มไปยี่สิบครั้งแล้วนะครับก็ จะบอกยังไงดีก็คือ ไอ ดี เนี่ยผมดองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับดองมาหลายเดือนมาก และช่วงนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดกิจกรรมของ โคโลโบ ฟรีเลนอ่ะเออมันมีแจกไอ้รูเล็ตอันนี้เนาะ อืมมันมีแจกเหรียญอันเนี้ยซึ่งตอนนั้นที่ผมอยู่ฐานห้าคือมันก็แจกให้นะผมแล้วผมก็ ไม่รู้ว่า มันรีออกไปด้วยหรือเปล่าหรือมันไม่รีนะผม แล้วผมก็มาเปิดดูผมก็งงเอ้าทำไมมันมียี่สิบเอ็ดเหรียญเดี๋ยวผมไปขึ้นรูปให้ดูนะครับก็ มีทั้งหมดสาม ไอ ดี นะที่ผมมีเหรียญแบบนี้ติดแต่แค่ว่าผมแคปมาแค่สอง ไอ ดี เนาะเดี๋ยวผมไปขึ้นรูปให้ดูย้อนหลังนะผม ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงประมาณนี้นะผมถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผม